อ่าว่าไปเลย
เอาเลยง่ายอ้าวไก่ตัวนี้นะไอ้มานี่
เอาเลยเอาเลย
แม่ไม้มันก็สัตว์ฉะปะหน้าล่าถอย บินลอยแข้งเปล่าเข้าใส่เจ้าเมืองแผ่อำนาจออกไปเชิงไก่เหนือไก่ใครเตรียม
อืม
ไอ้แจ้ไม่มีเหนียงตัวนี้ก็ลงแอบอยู่ใต้อกคอยเฉียวฉกเวลาเผลอไอ้หัวเข้าบันเกอเชิงนี่เหลือลงซุ่มซ่อน นะ
อืม
แล้วก็มุดลงไปจิกขาดังกระสาจิกหัวหมอยแต่ไม่จิกถ้าใครมีไก่อย่างนี้ไก่เงินไก่ทองจิกไปเอ็นขาดลอยจะค่อยๆล้มไปเอง
ก่อย
อืมฮะ ก๋อยเหรอ
ใช่ก่อยไหม
อ๋อถ้าก๋อยก็ต้องนี่ก๋อยก็ปากจิกกัดลงตรงปีกนี่อีกเท้าบ่าท่าหนึ่งแม่ไม้กระยางกินปลาในบึงอีกท่าหนึ่งที่น่ากลัวนี่ถ้าถ้าก๋อยนะ เนี่ย
แล้วมาถ้ามาล่ะ
ฮะ มาก็มีอีกเชิงหนึ่งก็แบบว่า อาเตะถอยลอยตัวหลบฉากเข้าปากเข้าหน้าตาหงอนเจ้าเมืองแผ่อำนาจริรอนใครโดนก่อนก็นอนง่ายได้ใครโดนก่อนก็นอนง่ายได้นี่สองเชิงนี่แบบว่าใครโดนก่อนเนี่ยเนี่ยอีตัวสาฉะปะหน้าล่าถอยอีตัวเตะถอยลอยตัวหลบฉากแต่ส่วนมากลูกหน้านี่จะไม่ค่อยโดน
ไม่
ไปเจอ
ไม่เกี่ยวอะไรม้าล่อที่บอกนะมีมะ
มามาล่อนะถ้าหากมามันมีงี้มาล่อมาเลาะมาห่อ
อ่าอืม
แต่มาห่อมาล่อมาโดนล่อเนี่ยใช้ไม่ได้
อืม
ถ้ามามาล่อจริงหลอกล่อให้เขาเหนื่อยวิ่งไปเรื่อยเลาะสังเวียนได้ทีก็รีบเปลี่ยนรีบผันเหียนเข้าต่อตีนี่มาล่อ
อืม อืม
หลอกล่อให้งงงแล้ววกลงเข้าข้างหลังสาดแข้งเปล่าจอมพลังเข้าที่หลังและสันคอนี่เชิงเหนือเชิงเชิงนี้เชิงเหนือเชิง แล้วก็ หลอกล่อให้เขาเหนื่อยวิ่งวิ่งออกหลอกให้เพื่อนทำเป็นเหมือนจะยอมแพ้ ได้ทีตีสวนแก้นี่แหละเชิงแม่มาล่อแต่เราจะเอาไก่ไปจับตรงไล่บี้ขี่ทั้งตัวตีทั้งหัวและทุบหลังหัวหูโคงแทบพังชักหน้าตั้งครึ่งสังเวียนเนี่ย
อืม
จะเอาไก่ตัวนี้ไปจับ
ไปจับกับม้าล่อ
เออนี่นี่เข้าไหมเข้าเข้าใช่ไหม
เข้าเข้า
ดังไหมจะดังไหมเนี่ย
ดัง
นี่แหละลีลานี่ไก่เนี่ยถ้าเราเจอก๋อยเนี่ยนะ ก๋อยเนี่ยเราต้องเอาไก่ตีนเตี้ยไก่ลงไปจับ
อืม
พอลงมาโดนโผล่มาโดนลงมาโดนลงมาโดนมุดมาจะมัดไง
อืม
ส่วนก๋อยเนี่ยมันจะมัดใช่ไหม
อืม
มุดมัดใบปีกกี่ขัว
อืม
ตีตัวสันคอหักได้ดังรถแมคโครตักทรายเป็นตายไม่รู้เท่ากัน
อืม
แต่จะเอาไก่ไปจับต้องเอาไก่ไก่ลงพอลงมาก็โดนพอมุดไปจะไปมัดก็โดนโดนไก่ลงตีเอาแต่ไก่ลงก็แพ้ไก่เชิงบนนะ
อืม
พอโผล่มาโดนโผล่มาโดนโผล่มาโดนมันมันลีลามันมันมันเยอะ
แล้วเชิงอ่ะ
ฮะ
ไก่เชิงอ่ะ
ไก่เชิงนี่มันส่วนมากจะเจอไก่หมดเชิง นะ ส่วนมากจะเจอไก่หมดเชิงไก่เชิงต้องชั้นเชิงเลือดเหลือล้ำเป็นทุกท่านี่ไก่เชิงขี่กอดมัดมาล่อจิกลูกตาแถมลงจิกขาก็เป็นนี่ไก่เชิงทุกวันนี้เรียกว่าไก่เชิงไก่เชิงไก่หมดเชิงขึ้นขี่เอาคอผ้าเชิงพิฆาตบังคับไก่ให้ลงหงายไพ่ไปกลางมุ้งได้ไม่ยากเลยถ้าหาว่าขี่จริงๆอ่ะ หรือว่าตะกายอาตัวทับให้เขารับน้ำหนักไปพักเดียวก็ไม่ไหวเรียกแม่ไม้ขย่มพระสุธาไอ้ตัวนั้นน่ะแย่แต่นี้ของเราขี่ตีว่าถ้าขี่ไม่ตีเนี่ยเดี๋ยวก็หมดตังค์เรียกไก่หมดเชิง
อืม แล้วง่อนน่ะง่อนพวกง่อนน่ะ
งอนน่ะ ไส้งอนอ่ะโอ้แต่เชว่าไส้โง่นะงอนน่ะนะ งอนน่ะแชร์มันนิยม
แต่คนเล่นเยอะนะ
โอ้งอนเนื้อหนังมันดีผิวพรรณมันดี
อืม
ก็งอนก็ส่วนมากมันก็จะเป็นไก่ที่บอกว่า ตีแรงๆบางตัวก็ตีไม่ฝังแข้งเท่าไหร่
อืม
คืออย่างนี้ไก่น่ะมันมันจริงๆมันแพ้มันแพ้ทางกัน อย่างไก่ไก่ไก่ตั้งเนี่ย มีโอกาสแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไก่ตั้ง
อืม
ไปเจอไก่มัด
อืม
ตีตัวตีหัวก็เดี๋ยวสันคอหักเดี๋ยวก็ไม่โคกิน แต่มันในนี่ถ้าไก่ตั้งนี่มันต้องปังสองปังควักตังใส่เป๋าเลยปังเดียวจอดเลยจริงๆนะ ไก่ตั้งอ่ะตั้งโดโจ้แปะหน้ายืนจังก้าดันเข้าใส่จิกหงอนบ้องหูได้ทัดดอกไม้ดับตะเกียงเนี่ยมันต้องปังสองปังควักตังใส่เป๋าเลย
อืม
แล้วไก่สมัยเนี่ยแปลกนะแบบว่าไอเนี่ยจิกแล้วพลิกตัวหงายไพ่บินลอยไปในอากาศตกลงพื้นหงายลำฟาดแม่ไม้พิฆาตฟาดธรณีไก่ชโบราณนะแพ้อย่างเดียว
อืม
แต่ไก่สมัยนี้บางทีไอตัวหงายไพ่เนี่ยชนะ ไก่พม่าลีลามันเยอะเหมือนกัน
แล้วไก่เหลืองหางขาวเนี่ยเก่งๆมีเยอะไหม
โอ้ย ฝ่ายเจ้าเหลืองหางขาวไก่เจ้าเลี้ยงส่งสำเนียงเสียงขันกังวานใสดูท่าทีองอาจประหลาดใจชูคอขันไปไม่เกรงกลัวฝ่ายเจ้าดูหางดำดูล่ำสันส่งเสียงขันตอบรับขยับท่ากระพือปีกสะบัดหางเดินย่างมาเกศซ้ายย้ายขวาสง่างาม มันไม่เกี่ยวกับสีหรอกบางทีนะมันดูว่าตัวไหนจะเก่งจริงตัวไหนจะเก่งไม่เก่งแต่สมัยก่อนนะเขานิยมเหลืองหางขาวดูหางดำ
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
แบบนั้นน่ะแต่สมัยเนี่ยไอ้ไอ้เหลืองหางขาวแพ้ไอ้ด่างขี้ควาย <laughs> เออมันกลับตลปัด อืมดูหางดำ
ทำไมอ่ะ
โดนเตะต่อยบอบช้ำทั้งยำใหญ่เลยดูหางดำอ่ะโดนยำร่ำไปเลยคนก็บอกดูหางดำไม่ทำไม่กินเราบอกดูหางดำโดนยำร่ำไปดูหางดำโดนยำร่ำไป แพ้ไอ้ดูหางดำแพ้นี่เรื่องจริงเลยนะโอ้แชร์จริงๆเขาให้แชร์ไปเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษนะ เชื่อไหมเนี่ย
อืม
ผ่านเลยทนายบอกผ่านเลย ก็ทำไมล่ะลีลาไก่เนี่ยมันสิบแปดกับสามสิบแปดกระบวนท่าสามสิบห้ากระบวนการน่ะมันอยู่ในสมองแชร์หมดเลย
อืม
อย่างเชิงม้าล่อแล้วก็อย่างเชิงไอ้เนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เชิงมุดลงไปจิกขาเนี่ยเขาว่าเชื่อกินไปเยอะแล้วแท้ที่จริงเขาไม่รู้ปั้งมันยังไม่อยากจะปั้มเลยมุดลงไปจิกขาดังกระสาจิกงมหอยจิกไปเอ็นขาดลอยจะค่อยๆล้มไปเอง
อืม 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 อืม
มุดลงไปแบกด้ามคอยปลูกปั้มทุ่มลงพื้นชอกช้ำและก้ำกลืนแล้วจะยืนไม่อยู่เลย
อืม
อย่างไก่ตีเต้าเข้าคอน้อยนะตีเต้าเข้าคอน้อยจะค่อยๆย่อลงมาเอาไก่ลงลอดทะลุหลังไปจับไม่เป็นท่าเลยนะแพ้ง่ายๆเลยนะยืนดูเลย
อืม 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 แล้วไก่ที่ที่ครูบอกอยู่ล่างอะมันชอบอยู่ล่างแล้วดันดันไม่หายใจอ่ะหายใจไม่ออกอ่ะ
โอ้ อยู่ล่างหนุนคางไว้ให้หายใจไม่เคยออกได้ทีปิ้นหัวออกแม่ไม้หลอกลายชักลิ่ม
อ่า อืม
เนี่ย เนี่ย ของเรานี่สี่เชิงอ่ะ
อืม
เอาเชิงอะไรมั่งอ่ะสีทำไมไอ้ตัวใหญ่เราอะนะแต่แปดแสนน่ะไม่ขายนะ ไอ้สาชปานะเชิงแรกนะสาชปานะล่าถอยบินลอยแข้งเปล่าเข้าใส่เจ้าเมืองแผ่อำนาจออกไปเชิงไก่เหนือไก่ไข่เทียมอีเชิงนั้นก็เตะถอยลอยตัวหลบฉาก
อืม
เข้าปากเข้าหน้าตาหงอนเจ้าเมืองแผ่อำนาจริรอดใครโดนก่อนก็นอนง่ายได้ใครโดนก่อนก็นอนง่ายได้
อืม อืม
และเชิงอยู่ล่างหนุนคางไว้ให้หายใจไม่เคยออกได้ทีปิ้นหัวออกแม่ไม่หลอกลายชักลิ่มนี่สามเชิงละ
อืม
และเชิงบินเข้าถาถมจมจิกกลางปีกร่อนใส่ประเดี๋ยวเหยี่ยวถลาลมกลมเกลียวทีเดียวอาจดับรับทรัพย์เลยนี่สี่เชิง
อืมตีเชิงอยู่ในตัวไหนเนี่ยตอนเนี้ยของครูอ่ะ
เออในตัวในในตัวใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อในตัวใหญ่
เออเราเราถึงไม่ขายไง
อีนี่ถ่ายตัวแจ้ดิถ่ายตัวแจ้มีเขา
อืม หงอนไก่คล้ายกงจักร
อืมเอาครูว่าไป
อืมเข้าไหมเข้าไหม
เข้าเข้า
หงอนไก่คล้ายกงจักรเป็นหยักหยักเป็นไก่แจ้
อืม
เป็นหงอนคนไม่แลว่าไม่แน่เป็นไก่ชน
อืม
หงอนตั้งหงอนแลล้มดูลู่ลมพับปิดตาเหนียงยานห้อยลงมาโบราณว่าไม่นิยมถามว่าเก่งไม่เก่งแต่โบราณไม่นิยม
อืม อืม
บางเหล่าไม่มีเหนียงดูใกล้เคียงหงอนกุหลาบใบสีกำแพงเสียนราบที่เคยปราบไก่ตัวดีนี่แจ้ไม่มีเหนียงอ่ะ
อืม
ของเราถึงบอกว่าหมื่นสองหมื่นนะไม่ขายแต่หลายๆแสนขายไปเลยเออ
อืม ไก่นเรศวรนะเนอะอย่างนี้
มีหมด แล้วก็หงอนหินเหมือนเม็ดถั่วรู้กันทั่วหงอนนิยม แค่พูดจริงนะ
อืม
ฮะบีบ หงอนหินเหมือนเม็ดถั่วรู้กันทั่วหงอนนิยมหน้าแหลมและกึ่งกลมหงอนบางกลมกอดกระหม่อมเป็นไก่เชิงฉลาดความสามารถมากมายมี เลี้ยงขายหรือเรื่องตีราคาดีตลาดนิยม
อืม
อืม นี่
โอ้อย่างนี้คนที่ดูโง่เฮงอ่ะมันจะมีคนที่ดูดูโง่เฮงไก่เก่งๆอ่ะที่เขาลงในเฟซอ่ะ
เอ อมันมีมีมีบอกหมดลักษณะ
เขาจะดูโง่เฮงหัวหงอนแข้ง
อืม ใช่
หน้าอกปีกหาง
อืม
และแข้งอ่ะเรื่องแข้งอ่ะแข้งเขาดูกันยังไงเขามีวิธีดูไหม
โอ้ยแข้งอะนะนี่ ถ้าเกล็ดแข้งนั้นดีมีกากบาท นาคราชเสือซ่อนเล็บเด็บในนั่นเกล็ดผานศัตรูงูจงอางที่รู้กันสารพันเกล็ดดีมีมากมาย
อืม
ตีไก่ชนะได้ภายภายอันสามชั้นเชิงเลือดเหลือล้ำเป็นทุกท่าขี่กอดมัดมาล่อจิกลูกตาแถมลงจิกขาก็เป็นนี่ไก่เชิงไอ้ที่เราเล่นกันทุกวันนี้ไก่หมดเชิงไก่หมดตั้งไก่หมดตัวไก่หมดตูด
<laughs>
นี่เรื่องจริงๆเลยนะขอให้บอกมาทีนี้อย่างว่าเลยเรื่องวันนี้ใช่ไหม
อื ม
<laughs> โอ้ยชะดักตอนนั้นลงเฟซนะ จะบอกเลยไก่ตัวนี้สิบแปดล้านไม่ขาย
<laughs>
ดูไก่อะไรล่ะสามสิบแปดกระบวนท่าสามสิบห้ากระบวนการน่ะ ลักกินขโมยกินมีหมดคนสมัยนี้ไม่รู้ แล้วจุงนะ
แล้วก็ดูทรงไก่อ่ะเขาดูยังไงดูที่หัวที่หงอนที่ปาก
โอ้ มาปลาแข้งหมดเลยนะ
ตา
อืม
ส่วนมากเขาจะดูที่แข้งก่อน
โหจริงๆนะ
ดักดังไม่มีไฟเหรอ
ฮะ
ไฟ
มีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนอ่าไหนลองเปิดที่เดี๋ยวต่อใหม่ได้ไหม
ได้
ได้
อ่าลองอ่าลองก่อน